ขอสามคำครับให้ mattaya clinic
เอ้า อ๋อขอ3คำให้อยู่2คำพอสุดยอด <laughs> สวัสดีครับวันนี้ผมมารับแว่นที่ mattaya clinic ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับพบศักดิ์ปานสีทองครับผมทำธุรกิจโรงงานผลิตปุ๋ยน้ำนะฮะอันนี้แว่นวันนี้มารับแว่นที่ mattaya clinic อันนี้อันที่5แล้วครับที่มาทำที่ mattaya clinic จริงๆเนี่ยผมทำด้านการเกษตรแล้วมันก็เลยต้องเข้าสวนประจำแล้วผมส่วนใหญ่ผมชนจนแว่นพังอะนะครับก็เลยต้องมาทำเรื่อยๆทำจนอันนี้ตกอันที่5แล้ว ทำไมถึงทำแว่นโปรเกรสซีฟที่นี่ คือผมว่าเวลาผมตัดแว่นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะแว่นแบบแว่นโปรเกรสซีฟเนี่ยผมให้น้ำหนักเรื่องเดียวก็คือว่าผมต้องไว้ใจหมอที่ทำนะครับ เรื่องอื่นน้ำหนักอาจจะมีมากกันนิดหน่อยนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยที่นี่มันได้มากกว่าความไว้วางใจก็คือว่าเราได้บริการที่ประทับใจนะครับ อันนี้ขออนุญาตมันอยู่ใกล้ๆเลยนี่น้องแจน นี่เป็นเจ้าของนะครับส่วนใหญ่พอแล้วผมมาเนี่ยผมก็จะแบบเอ้ยตรงนั้นเอียงไปตรงนี้เอียงไปแล้วก็ให้น้องเขาปรับซึ่งปกติเนี่ยแว่นโปรเกรสซีฟเวลาทำแล้วเนี่ยมันจะปรับยากนิดนึงนะฮะเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยโฟกัสเนี่ยมันสำคัญมากเพราะมันมีเลนส์3ระยะอยู่ในตาเดียวกันบางทีใส่ผิดนิดนึงเนี่ยมันมองแล้วมันไม่ตรงนะแต่น้องแจนเจ้าของร้านเนี่ยครับ welcome ที่จะดูแลตลอดนะคราวนี้เวลาเขาดูแลเนี่ยเราจะสัมผัสได้ว่าเขา willing จริงๆที่จะดูแลแนะนำเลยนะครับใครสนใจที่ทำแว่นโปรเกรสซีฟลองแวะมาที่คลินิกคุณหมอมัธยาขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ